สตาร์ทขึ้นมาคล้ายๆเสียงไม่มีกำลังอัดนะครับ เอาเบื้องต้นเราวัดให้ตรงนี้ก่อน เอาลองดู ว้า กำลังอัดไม่ขึ้นเลยนะครับ แล้วดูตรงนี้ ดูตรงนี้ เอา ควันโพยสวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอกันในหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะครับ กับงาน ซ่อมบำรุงดูแลรักษาเครื่องยนต์นะ Toyota Vigo นะครับ คันนี้วิ่งมา 850,000 กิโลแล้วนะครับ FC เรา บอกว่า ทำไงให้ใช้ได้ล้านกิโลนะครับ คันนี้ เบื้องต้นนะบอกไปทำหัวฉีดมาแล้วนะครับแล้วก็ กิน ควัน มันออกคล้ายๆกลิ่นน้ำมันเครื่อง เผาไหม้นะน้ำมันเครื่องที่เป็น เผาไหม้แล้วมีกลิ่นแบบมันไม่หอมเหมือนกลิ่นดีเซลนะประมาณนั้นนะอาจจะพอเข้าใจได้นะที่สิ่งที่อธิบายไปคือ มันมีกลิ่นของน้ำมันเครื่องผสมออกไปด้วยนะครับไม่ใช่ ดีเซลอย่างเดียวนะฮะ คันนี้ ไอระบายออกเยอะนะครับการไม่วัดไม่มีนะตอนเบื้องต้นไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ก็เปิดฝาสูบออกมานะครับหัวสูบ ฝาสูบนะครับ ก็ หัวฉีดนะครับ เปียกแฉะนะฮะด้านใน ห้องเผาไหม้นะตรงกระบอกสูบตรงนี้นะฮะ นี่ คือรอยเผาไหม้ไม่ดีแล้วก็หนึ่ง แฉะนะครับ หัวฉีดดึงออกยากนะครับ ประมาณนั้นเลยสำหรับคันนี้คือ หัวฉีดรั่วนะครับ แหวนรองหนึ่งละรั่วแน่นอนนะครับ หัวฉีดเราจะนำไปเทสอีกทีหนึ่งเพราะว่าสภาพที่ถอดออกมาไม่สวยเลยนะครับ แล้วก็ คันนี้นะฝาสูบมาดู ทำยังไงนะจะให้ใช้ได้ล้านกิโลนะครับคันนี้ก็วิ่งมา800,000 กว่าเหลืออีกแค่แสนกว่ากิโล ใช้ได้แน่นอนนะครับ เรานำฝาสูบส่งลงกลึงนะครับ เอาพอคร่าวๆพอสังเขปนะฮะ คือฝาสูบคันนี้ยุบ นะฮะ ยุบเกิดจาก ความร้อนนะแลบออกไปจากห้องเผาไหม้รอบข้างเลยนะเบื้องต้นไม่ได้ถ่ายให้ดูนะฮะลงกลึงส่งภาพมาให้ดูอยู่ คันนี้ต้องเชื่อมนะครับ เชื่อมพอกฝาสูบแล้วก็ ใส่หน้าใหม่นะครับใส่หน้าเก็บความเรียบร้อยใหม่นะฮะ หลอดวาล์วเสียทุกตัวนะครับไอดีไอเสียหมดเลยนะครับ ส่วนวาล์ว ก็เสียนะจัดการเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ ฝาสูบจบ 100% ไม่รั่วไม่แตกนะครับ ส่วนหัวฉีดชุดนี้ยังไม่ได้ทำนะให้ทีมงานล้างไว้ เดี๋ยว เรานำไปทดสอบนะปลายหัวฉีดรู้สึกว่าจะบวมนะครับ FC บอกว่าเปลี่ยนมาตอน 400,000 เปลี่ยนปลายมาตอน 400,000 กิโลนะนี่ก็ผ่านไป 400,000 กว่าแล้วนะ ถือว่าคุ้มนะครับ ส่วนตัวอื่นเราก็ล้างทำความสะอาดให้หมดนะครับคันนี้เดี๋ยวผมไปเทสหัวฉีด น่าจะได้เปลี่ยนปลายหรือว่าเปลี่ยนปลอกด้วยนะฮะสำหรับหัวฉีดชุดนี้นะครับ มาดูนะฮะที่ปลายหัวฉีดรั่วนะสำหรับ Toyota Vigo คันนี้นะครับ นี่นะเห็นร่องรอยการรั่วนะฮะของน้ำมันไหมครับที่เป็นคราบไหม้ ดำๆนะปกติ หัวเก่าเรามีให้ดูนะเปรียบเทียบให้ดู นี่นะมันจะเป็น แบบนี้นะอันนี้เป็นรอยไหม้ เห็นความต่างนะครับ เห็นไหมฮะเป็นรอยไหม้อันนี้คือคราบน้ำมันที่รั่วออกมานะฮะ จากตรงนี้นะฮะ ตัวนี้นะเราจะเปลี่ยน ปลายใหม่เลยนะฮะทั้งชุดแล้วก็ปลอก หัวฉีดตัวนี้ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะรั่วออกมาอีกมีอีกนะครับ จัดไปอีกหนึ่งชุดนะครับเพื่อ ไม่ต้องรื้อนะใช้ไปอีกแสนกว่าโลได้แน่นอนนะฮะกับเคสนี้นะครับ ไม่จะได้ครบล้านพอดีนะครับ เอา เปลี่ยนใหม่นะครับ ทั้งปลายทั้งปลอกเลย สำหรับคันนี้ นะ ใช้ไปอีกเลย ถึงแน่ล้านกิโลนะครับ นิ่งกิฟ เดี๋ยวไปตวงน้ำมันอีกทีนึงแล้วก็ ส่งให้ทีมงานเราประกอบแล้วนะครับสำหรับหัวฉีด โตโยต้าชุดนี้นะชุดนี้เป็น รางไฟฟ้านะครับ เอาฝาวาล์ว ฝาสูบนะครับ ตอนนี้ อัดข้ามคืนทิ้งไว้แล้วนะ อัดทิ้งข้ามคืนเลยนะวันนี้ต่ออีกหนึ่งวันนะทำการ ประกบฝาวาล์วนะครับ เช็คให้อย่างดีแล้วนะสำหรับฝาสูบตัวนี้นะครับ ใช้ได้แน่นอน ถึงล้านโลแน่นะครับคันนี้ ชัดเจนนะหลังจาก นั้นก็จะใส่หัวฉีดนะหัวฉีดเราที่บอกว่าเปลี่ยนปลายใหม่นะครับ ชุดซ่อม อะไรที่เสียเปลี่ยนใหม่นะครับ ลองเกลียวดิ เกือบจะไม่ถึงล้านโลนะคันนี้เดี๋ยวดูก่อนดูเกลียวตัว เรียกน็อตอะไรนะน็อต ยึดลอก timing นะครับตัวนี้ ดูให้ดีเลยถ้าไม่ได้ต้องฝังใหม่นะครับเจอบ่อยในวีโก้นะฮะ ถ้าน็อตตัวนี้รูดนะครับก็ พังเลยนะ เพลาเราลิ้นนี่หักแน่นอนนะครับ วาล์วเวิลคดหัวลูกสูบเป็นรอยแน่นะ ลงน้ำหนักได้ไหม ลงได้ใช่ไหม ฮะ ลงได้โอเคผ่าน สรุปว่าลองใส่แล้วขันอัดเข้าไปนะน็อตถอยออกมานะครับ สำคัญมากนะตอนนี้ แค่ตัวเดียวนะเสียเวลารื้อหม้อน้ำหน้ากระจังแล้วก็แผงแอร์ออกมานะแล้วก็ ทำการฝังเกลียวใหม่นะครับ แค่นี้ ดีกว่านะปล่อยไปแล้วทำให้เครื่องยนต์พังนะทั้งฝาสูบ เสียเงินหลักแสนเลยนะ ถ้าจะเอาคุยกันเรื่องใหม่นะ ที่แน่ๆเลยมีหลักหมื่นอะถ้าตัวนี้พังนะครับน็อตถอยเนี่ยทำให้สายพานทัมมิ่งหลุดนะพอหลุดปุ๊บ เครื่องยนต์ กระแทกหมดแล้วนะพวกเพลาเราลิ้นพวกวาล์วพวกลูกสูบกระแทกกันหมดนะครับ ถ้าขับช้าก็น้อยหน่อยแต่ถ้าขับไวนี่เรียบร้อยทั้งเครื่องยนต์นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะรื้อนะครับตรงนี้ออกแล้วก็ฝังเกลียวใหม่นะฮะ เอามาดูโตโยต้าจะวิ่งให้ได้ล้านนะครับคันนี้ สรุปไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับ คราวนี้เราประกอบฝาสูบเข้าไปอย่างดีแล้วนะฮะจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ สตาร์ทขึ้นมาคล้ายๆเสียงไม่มีกำลังอัดนะครับ เอาเบื้องต้นเราวัดให้ตรงนี้ก่อน เอาลองดู ว้า ว้า กำลังอัดไม่ขึ้นเลยนะครับ แล้วดูตรงนี้ ดูตรงนี้ เอา ควันพวยพุ่งนะครับขนาดเครื่องยังไม่สตาร์ทกำลังอัดออกการไม่วัดเต็มๆเลยคันนี้ โทรปรึกษา FC แล้วนะครับบอกว่าไม่ไหวนะฮะ ไม่ครบล้านแล้วว่าจะทำลายสถิติซะหน่อย มีอยู่คันหนึ่งล้านกว่า คันนี้ ไม่ครบล้านนะเหลืออีกแสนกว่าโล ต้องยกเครื่องลงทั้งเครื่องนะครับปรึกษากันแล้วนะครับน่าจะจอดนานแล้วแหวนตายแหวนหัก แหวนติดแหวนตาย ปรึกษาแซวทีมงาน เจอจริงๆนะครับ เอามาดูนะสำหรับวีโก้วิ่งยังไงไม่ครบล้าน <laughs> คันนี้ ก็คือว่าแหวนตายนะครับ แหวนตายสตาร์ทไปแล้วมัน แหวนมันหักไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับก็คือ งานเยอะนะครับอันนี้ ส่งลงกลึงตีปอกยังไม่ได้ล้างนะ ปอกตีใหม่นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ล้างความสะอาดนะครับ ตีใหม่คว้านใหม่นะครับ ใช้ลูก standard นะฮะ อะไรที่ใช้ในคันนี้ แท้ 100% นะครับ คือคันนี้ถ้าสตาร์ทติดขึ้นมาก็ขับได้อีกแป๊บเดียวนะครับ เพราะว่า จริงๆมันหลวมเยอะแล้วนะฮะเป็นตอนนี้ดีแล้วได้แก้ไขนะครับ เพราะว่า วิ่งไป 850,000 กว่ากิโลนะครับ เกือบล้านแล้วนะครับ ส่วนอะไรต่างๆนะครับ อะไรต่างๆบูลลี่ตัวนี้นะครับ กึ่งใหม่ นะฮะส่วนข้อเหวี่ยงนะครับ ข้อเหวี่ยง ปัดเงาใหม่นะครับ แล้วก็พวก อะไรเอ่ย องค์ประกอบต่างๆแหวนลูกสูบนะครับครับอกจับก้านกันรุนประเก็นฝาสูบพวก ยางฝาวาโอลิงพวกนี้นะจัดแท้หมดนะครับซีลคอหน้าซีลคอหลังนะครับ ส่วนลูกสูบนะครับใช้ลูกสูบเดิมนะฮะ ไม่มีอะไรทนเท่าสูบเดิมแล้วนอกจากให้เป็นปัญหามาคือไปเบียดนะครับหรือว่าปัญหาเกิดจากความร้อนนั้นโอ้โหแก้ไขยากมากนะ ลูกสูบไปแน่นอนถ้าเกิดจากความร้อนนะครับอันนี้ความร้อนไม่มีคันนี้นะส่วน ฝาสูบ ตรงนี้เราพันเก็บใหม่นะครับ <laughs> พันเก็บซีลไว้ก่อนนะครับเพราะว่า ฝาสูบปกตินะ พันเก็บไว้ก่อนเพราะว่าส่งลงกลึงก็เกือบอาทิตย์แล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือขั้นตอนการประกอบนะสำหรับคันนี้ FC บอกทำไปเลย เดี๋ยวจัดให้ มีข่าวร้ายนิดนึงนะคันนี้ ลูกสูบเสียหนึ่งลูกนะครับ ลูกสูบใช้ไม่ได้หนึ่งลูกเป็นปัญหา ไปหามาสิหนึ่งลูก <laughs> หายังกงนะครับมาหนึ่งลูก สำหรับ ลูกสูบชุดนี้นะ ไม่เป็นไร หาได้ก็โชคดีนะหาไม่ได้ต้องเบิกใหม่4ลูกนะครับ งานช้างเลยนะ โชคดีไปนะฮะ ได้มาหนึ่งลูก โอเคนะครับ พร้อมประกอบทีนี้ บูท นะ ตีทุกครั้งนะครับ เอา ไปต่อนะก่อน ประกอบเครื่องยนต์นะครับ ให้ดูปากแหวนนะฮะ ภาพเดิมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ปากแหวนห่างมากแล้วก็ ปลอกสูบนะครับเป็นคลื่นนะครับ นี่ตีปลอกใหม่ อ่ะเราตามผลงานนะครับเราตามผลงานสตาร์ทติดไหม ประเก็นฝาสูบนะครับ เช็คดู นะรูตรงไหม ก่อนประกบเข้าไปนะตรงทุกจุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะวาล์วรีดน้ำมัน ฉีดน้ำมันตรงนี้นะระวัง ระวังนะครับ อย่าให้หายนะ หายจะรื้อเครื่องอีกรอบนึงนะครับ วีโก้ระวังให้ดีเลยนะครับ มาดูนะ Toyota Vigo คันที่เราฮอนเครื่องยนต์นะครับ เบื้องต้นมันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือสายพาน timing นะครับที่เรา ทำการฝังเกลียวทองเหลืองเข้าไปนะตรงนี้ตรงรอกสายพาน timing นะครับ ทีนี้ปัญหาของเขาตอนนี้คือสตาร์ทขึ้นมาสังเกตดูนะฮะสายพาน timing เขา เหลื่อม ออกมาด้านนอกนะครับ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ว่า เวลาเรากลัวเวลาเราวิ่งจังหวะเร่งคันเร่งแรงๆนะกลัวมันกระเด็นออกมานะครับ แต่ว่ามันมีตัวประคองอยู่คือ ตรงปั๊มนะ เขามีร่องประคองไม่ให้สายพานมันหลุดออกมาอยู่นะแต่ว่าเราจะแก้โดยการ ถอดน็อตออกมาแล้ว ดันเข้าไปอีกนะเพื่อให้สายพานมันอยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวเราจะแก้ไขปัญหานั้นนะอ่ะลองก่อนสตาร์ทเครื่องยนต์ดูก่อน ว่าคันนี้จบแล้ว ทึ่งนะ คันนี้โชคร้ายนะฮะคือเครื่องยนต์ สตาร์ทไม่ติดนะครับก็คือกำลังอัดรั่วออกตรงนี้นะ กระเด็นทะลักมาเลยตอนที่เราสตาร์ทให้ดู ที่เครื่องยนต์ไม่ติดนะครับคือกำลังอัดรั่วลง อ่าง หรือลงแท้งด้านล่างทำให้ดันขึ้นมาตรง ก้านไม้วัดน้ำมันเครื่องตรงนี้นะครับ อันนี้ จิ๊บไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวเราแก้ไขตรงนี้ก่อนนะเพื่อ ความปลอดภัยนะเดี๋ยวอุบัติเหตุมาเครื่องยนต์พังอีกนะครับ โอเค เนาะคันนี้ สตาร์ท run ไปแล้วนะคันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกวิ่งทดสอบทดลองนะครับเก็บความเรียบร้อยอีกนิดหน่อยนะ คือเรื่องระบบน้ำนะครับ เช็คน้ำมันนะฮะ ดูจุดรอยรั่วต่างๆมีปัญหาไหมส่วนมากไม่ค่อยมีครับงานประกอบเครื่องยนต์ฮอนเข้าไปใหม่ มีประกอบ อะไรใหม่เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องรั่วซึมนะครับน้อยมากนะฮะ แต่ว่าก็ต้อง หนึ่งเลยออกไปวิ่งนะเทส นะครับว่ารถอยู่ในสภาพที่พร้อมส่งไหมนะครับมีอาการวูบไหมเร่งขึ้นไหมนะครับมีเสียงอะไรผิดปกติไหมนะครับ วีโก้คันนี้ จบแล้วนะ เดี๋ยวให้ทีมงานวิ่งแล้วพรุ่งนี้ นัด FC มารับเลยนะครับ ครับกับวีโก้คันนี้นะครับ ที่เรา บอก FC ให้ฮอนเครื่องยนต์ก็คือเครื่องยนต์มันหลวมจัดนะครับ หลวมมาก เราตอนแรกเรากะจะแก้ไขปัญหาแค่ฝาสูบนะครับ ให้ FC ของเราได้ใช้ได้ถึง ล้านกิโลนะ <laughs> เป้าหมายวางเป้าหมายไว้จะถึงล้าน แต่ไม่ถึงนะครับ สรุป ต้องฮอนเครื่องใหม่ ทีนี้ใช้ไปเลยครับ คุยกันหลักแสนเลยนะครับ เกินล้านแน่นอน ไม่กอกลับแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะ หลอดวาล์วไกด์วาล์วเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ลูกสูบ มีเสียด้วยนะครับ มีเสียหนึ่งลูกหาเชียงกงให้นะ เป็นของแท้นะครับ ถ้าเปลี่ยนสี่ลูกเดี๋ยวงบมันจะเยอะฮะ อะไรทุกชิ้น แท้นะครับ ครับกับคลิปนี้แค่นี้นะครับ ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยครับ ก็อย่าลืมครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และทางเพจ Facebook นะครับ อู่แง้เจริญการช่างนะสำคัญที่สุดคือกระดิ่งนะครับ กดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับ วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ สาขา2ครับ อย่าลืม ติวานนท์ปากเกร็ด38 นะครับ พิมพ์ว่าอู่แง้เจริญการช่าง 2 นะ ตาม Google Map ได้เลยครับ